สวัสดีครับพี่น้องชาว eFootball Mobile ทุกคนทุกท่านนะครับพบผมจารย์ต้อง อีกเช่นเคยนะครับ สำหรับ คลิปนี้นะครับจะมาแนะนำ สิบ แผนการเล่นสไตล์ Long Ball Counter ที่ยืนสวยและเล่นเข้ามือประจำสัปดาห์นี้นะครับณเวลาที่ผมอัดคลิปอยู่ตรงนี้นะครับก็จะเป็นวันที่สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับก็จะมาแนะนำแผนสไตล์ Long Ball Counter ประจำสัปดาห์นี้นะครับซึ่งสไตล์ Long Ball Counter นะครับบอกเลยว่าเป็นสไตล์หนึ่งที่ทุกคนที่เล่นเกม eFootball Mobile ตรงนี้นะครับเล่นกันเยอะ มากๆเลยนะครับคลิปนี้ขอสักห้าร้อยไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้อง Pes Mobile ด้วยนะครับ โอเคไปดูแผนแรกครับที่เป็นสไตล์ Long Ball Counter สัปดาห์นี้ครับรหัสแผน หนึ่ง สิบสาม สิบเจ็ด กดไปที่ตาสโมสร Best Team Setting ไปที่ Best Team ครับ หนึ่งตัวแรกก็คือทวีปยุโรป ต่อไปนะครับสิบสามนะครับ ให้มาเลือกที่ลีกสเปนดิวิชั่นสองครับกดเข้าไป แล้วก็เลื่อนลงมาข้างล่างครับ ให้เลือกทีมที่สิบเจ็ดครับสโมสรเลเวนเต้ อาร์ เอ ครับรหัสแผน หนึ่ง สิบสาม สิบเจ็ด กดดันไป back กลับ ไปดูการยืนของแผนนี้ครับบอกเลยว่าแผนนี้ก็มีคนเล่นเยอะกันมากๆนะครับ มีทีมเดียวนะครับที่มีแผน สี่ หนึ่ง สาม สองนี่นะครับบอกเลยว่าถ้าใครจะเล่นแผนนี้อันนี้ส่วนตัวนะครับผมแนะนำเลยแนะนำแท็กติก long ball หรือ long ball counter ครับบอกเลยว่าสุดจัดแน่นอนครับเพราะว่าอะไรครับแท็กติกของทีมเลเวนเต้ อาร์ เอ ตรงนี้นะครับเขาใช้แท็กติก long ball long ball counter นั่นเองนะครับแล้วก็อีกนึงครับที่ผมแนะนำให้เล่นก็คือ possession game นั่นเองนะครับโอเครหัสแผน หนึ่ง สิบสาม สิบเจ็ด แท็กติก long ball counter ครับ ต่อไปนะครับอันนี้ก็เป็นแผนที่ไม่มีหน้าเหมือนกันครับไม่มีหน้าเป้านั่นเองครับไม่ใช่มีหน้าตัวเองนะครับรหัสแผน สี่ สาม สิบสาม กดไปที่ตาสโมสร Best Team Setting ไปที่ Best Team ครับ สี่ตัวแรกคือเอเชียโอเชียเนียต่อไปสามให้เลือกที่ ลีกไฮลักรีโวไทยลีกครับ ลีกประเทศไทยของเรานั่นเองกดเข้าไปแล้วก็เลื่อนลงข้างล่างสุดครับให้เลือกที่ สโมสรราชบุรี เอฟ ซี ครับรหัสแผน สี่ สาม สิบสาม กดดันไป back กลับ ไปดูการยืนของแผนนี้ครับกดไปที่ ตัวโค้ดตัวนี้นะครับ Change Formation แล้วก็กด Default ครับ นี่ครับก็จะเป็นแผนแรกครับสัปดาห์นี้ แผนนี้ก็คือแผนแลนเองถ้าใครจะเล่นแผนนี้นะครับผมแนะนำสองแท็กติกนะอันแรกก็คือ long ball อันที่สองคือ long ball counter ครับสุดจัดแน่นอนครับสำหรับแผนนี้รับแน่นๆสวนกลับโอ้โหสุดจัดแน่นอนครับรหัสแผน สี่ สาม สิบสาม long ball counter ครับ ดูแผนต่อไปครับอันนี้ถ้าใครจะเล่นแผน สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง ที่ แบบปีกจะยืนสูงนิดนึงครับปีกต่ำยืนสูงนิดนึงแนะนำทีมนี้ครับสไตล์ long ball counter ครับรหัสแผน หนึ่ง สิบเจ็ด ยี่สิบสอง กดไปที่ตาสโมสร Best Team Setting ไปที่ Best Team ครับ หนึ่งตัวแรกคือทวีปยุโรป ต่อไปสิบเจ็ดนะครับ เลื่อนลงข้างล่างสุดให้เลือกที่ National ครับกดเข้าไป แล้วก็เลื่อนลงมาครับ ให้เลือกที่ ทีมชาติโรมาเนียครับรหัสแผนหนึ่ง สิบเจ็ด ยี่สิบสองกด done ไปครับ back กลับ ก็ไปดูการยืนของแผนนี้ครับกด default ไป นะครับก็จะเป็น formation สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง แผนนี้ก็คนเล่นกันเยอะมากๆนะครับถ้าใครจะเล่นแผนนี้สไตล์ long ball counter ครับแนะนำทีมชาติโรมาเนียครับรหัสแผน หนึ่ง สิบเจ็ด ยี่สิบสอง ครับแท็กติก long ball และก็ long ball counter ครับ มาดูแผนต่อไปครับอันนี้ก็เป็นแผนยอดฮิตเหมือนกันครับแท็กติก long ball counter จ๋าๆเลยครับรหัสแผน หนึ่ง สิบเจ็ด เจ็ด กดไปที่ตาสโมสร Best Team Setting ไปที่ Best Team ครับ หนึ่งตัวแรกก็คือทวีปยุโรป เลื่อนลงมานะครับให้เลือกที่ National ครับกดเข้าไป แล้วก็ให้เลือกที่ทีมที่เจ็ดครับ นี่ครับทีมชาติไอร์แลนด์ครับรหัสแผน หนึ่ง สิบเจ็ด เจ็ด กด done ไป back กลับ มาดูการยืนของแผนนี้ครับกด default ไป นี่ครับก็จะเป็น formation ห้า สาม สอง ครับหลังห้าตึงๆเลยนะครับบอกเลยรับแล้วสวนกลับครับรหัสแผน หนึ่ง สิบเจ็ด เจ็ด เทคนิค long ball counter ครับทีมชาติไอร์แลนด์ ต่อไปนะครับดูแผนต่อไปครับเทคนิค long ball counter ครับรหัสแผน หนึ่ง ห้า สิบห้า กดไปที่ตาสโมสร Best Team Setting ไปที่ Best Team ครับ หนึ่งตัวแรกคือทวีปยุโรปครับ ต่อไปนะครับให้เลือกที่ลีกที่ห้าครับ ก็คือลีกอังกฤษดิวิชั่นสองครับกดไป แล้วก็เลื่อนลงมาครับ ให้มาเลือกที่สโมสรที่สิบห้าของลีกอังกฤษครับรหัสแผน หนึ่ง ห้า สิบห้า กด done ไป back กลับ มาดูการยืนของแผนนี้ครับกด default ไป นี่ครับก็จะเป็น formation สี่ สอง สาม หนึ่ง ที่มีตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุกหนึ่งตัวตัวนี้นะครับบอกเลยรับแน่นๆสวนกลับตึงๆครับโยนยาว โอ้โหโคตรจัดเลยครับสำหรับแผนของทีมโคเวนชี่ บี ตัวนี้นะครับแท็กติก Long Ball Counter รหัสแผน หนึ่ง ห้า สิบห้า ครับ ต่อไปนะครับ อันนี้คนก็เล่นเยอะเหมือนกันครับรหัสแผน ห้า หนึ่ง หก กดไปที่ตาสโมสร Best Team Setting ไปที่ Best Team ครับ ห้า ตัวแรกก็คือทวีปแอฟริกา ต่อไป หนึ่ง ให้เลือกที่ National ครับ แล้วก็ให้เลือกทีมที่ หก ครับ ทีมชาติมาลีครับรหัสแผน ห้า หนึ่ง หก กด done ไป back กลับ ไปดูการยืนของแผนนี้ครับ กด default ไป นี่ครับ ก็จะเป็น formation สี่ สอง สาม หนึ่ง ความพิเศษของแผนนี้นะ ก็คืออะไรครับ ก็คือกลางตรงนี้นะครับ มันจะยืนชิดกันกับกองหลัง แล้วก็ไอ้พวกหน้าต่ำแล้วก็กลางลึกพวกนี้นะครับ มันจะยืนสูงกว่าปกติ บอกเลยว่าทีมชาติมาลีตรงนี้นะครับ คนเล่นกันเยอะมากๆเลยครับ รับรองแล้ว คุณลองแล้วคุณจะติดใจแน่นอน แท็กติก Long Ball Counter จ๋าๆครับรหัสแผน ห้า หนึ่ง หก ทีมชาติมาลีครับ มาดูแผนต่อไปครับ อันนี้ก็กลางแน่นเหมือนกันครับรหัสแผน หนึ่ง หนึ่ง สิบสอง กดที่ตาสโมสร Best Team Setting ไปที่ Best Team ครับ หนึ่งคือทวีปยุโรป ไปหนึ่งตัวที่สองคือลีกสกอตแลนด์ครับ กดเข้าไป เลื่อนลงข้างล่างสุดครับสโมสรสุดท้ายเลยนะครับรหัสแผน หนึ่ง หนึ่ง สิบสอง กด done ไป back กลับ ไปดูการยืนของแผนนี้ครับ กด default ไปครับ นี่ครับไปเป็น formation สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง แต่ตรงนี้สามารถเปลี่ยนเป็นตำแหน่งกลางรับได้ครับนี่ครับ นี่เป็นมิดฟิลด์ตัวรับได้ทั้งสองตัวแต่ไม่สามารถเปลี่ยนเป็นตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุกได้นะครับ รับแน่นๆสวนกลับแท็กติก Long Ball Counter ครับรหัสแผน หนึ่ง หนึ่ง สิบสอง ต่อไปนะครับไปดูหลัง ห้า กันบ้างครับ ใครชอบหลัง ห้า แนะนำเลยครับ อ่าแล้วก็จะมีปีกต่ำด้วยครับ แผนนี้รหัสแผน หนึ่ง ห้า สิบสอง กดไปที่ตาสโมสร Best Team Setting ไปที่ Best Team ครับ หนึ่งคือทวีปยุโรป ต่อไป ห้า ให้เลือกที่ลีกอังกฤษดิวิชั่นสองครับ แล้วก็ให้เลือกทีมที่ สิบสอง ครับสโมสร นอริชนั่นเองครับรหัสแผน หนึ่ง ห้า สิบสอง กด done ไป back กลับ ไปดูการยืนของแผนนี้ครับ กด default ไปนะครับ ก็จะเป็นแผน ห้า สี่ หนึ่ง ครับ รับแน่นๆ สวนกลับตึงๆ ครับ แท็กติก Long Ball Counter จ๋าๆเลยครับ มาดูแผนต่อไปครับ อันนี้จะเป็น หน้าต่ำแล้วก็มีมิดฟิลด์ตัวรุก สอง ตัวครับ แท็กติก Long Ball Counter จ๋าๆเลยครับรหัสแผน สอง หนึ่ง สิบเจ็ด กดไปที่ตาสโมสร Best Team Setting ไปที่ Best Team ครับ สองตัวแรกก็คือทวีปเซาท์อเมริกา ต่อไปหนึ่งให้เลือกที่ ลีกโคลัมเบียครับ แล้วก็เลื่อนลงมาครับ ให้เลือกที่สโมสร คาริอาครับ รหัสแผน สอง หนึ่ง สิบเจ็ด กดดันไป back กลับ ไปดูการยืนของแผนนี้ครับ กด default ไป นี่ครับก็จะเป็น formation สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง สองตัวนี้สามารถเปลี่ยนเป็นตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุกได้ทั้งสองตัวนะครับ เมื่อกี้มันเป็นมิดฟิลด์ตัวรับใช่ไหมครับ อันนี้ก็สามารถเปลี่ยนเป็น ตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุกได้ทั้งสองตัวเลยครับ จัดไปครับ รหัสแผน สอง หนึ่ง สิบเจ็ด แท็กติก Long Ball Counter ครับ โอเคครับ ไปดูหลังห้ามิดฟิลด์ตัวรุกสองตัวกันบ้างครับรหัสแผน หนึ่ง สิบเจ็ด สิบแปด กดมาที่ตาสโมสร Best Team Setting ไปที่ Best Team ครับ หนึ่งตัวแรกคือทวีปยุโรปครับ ต่อไปให้เลือกที่ National ครับ แล้วก็ ให้เลือกที่ทีมชาติฮังการีครับรหัสแผน หนึ่ง สิบเจ็ด สิบแปด กดดันไป back กลับ ดูการยืนของแผนนี้ครับกด default ไป นะครับก็จะเป็น formation ห้า สอง สอง หนึ่ง ที่มีตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุกสองตัวครับ แต่ผมจะแนะนำก็คือถ้าจะเล่นแผนนี้แนะนำตัวหนึ่งให้เป็นมิดฟิลด์ตัวรับหนึ่งตัวครับนี่ครับ แนะนำนะครับสองเทคนิคก็คือเทคนิค long ball และก็ Long Ball Counter ครับสำหรับทีมชาติฮังการีรหัสแผน หนึ่ง สิบเจ็ด สิบแปด ไปดูปีกสองข้างกันบ้างครับ ส่วนกับเร็วๆมีหน้าต่ำหนึ่งตัวครับ แผนนี้ก็คนใช้เยอะเหมือนกันครับรหัสแผน สอง เจ็ด เก้า ก็ไปที่ตาสโมสร Best Team Setting ไปที่ Best Team ครับ สองตัวแรกก็คือทวีปเซาท์อเมริกา ต่อไปนะครับ เจ็ด ให้เลือกที่ National ครับ เลื่อนลงมาครับ ให้เลือกที่ทีมชาติอาร์เจนตินาครับ กดดันไป back กลับ มาดูการยืนของแผนนี้ครับ กด default ไป เฮ้เป็น formation สี่ สี่ สอง ที่มีหน้าต่ำหนึ่งตัวครับ แผนนี้บอกเลยนะ ไปลองเล่นนะครับ เล่นโคตรเข้ามือเลยครับ รู้สึกว่าการเคลื่อนที่ของนักเตะมันจะดีกว่าแผนอื่นๆนะ ลองแล้วคุณจะติดใจครับ แผนทีมชาติอาร์เจนตินาครับ แท็กติก Long Ball Counter จ๋าๆเลยครับรหัสแผน สอง เจ็ด เก้า ไปดูอีกแผนหนึ่งครับ อันนี้จะยืนคล้ายๆกันแต่ หน้าต่ำตรงนี้จะยืนสูง เทียบเท่ากับหน้าเป้าเลยนะครับรหัสแผน สอง เจ็ด สิบ ก็ไปที่ตาสโมสร Best Team Setting ไปที่ Best Team ครับ สองตัวแรกก็คือทวีปเซาท์อเมริกา ต่อไปนะครับให้เลือกที่ National ครับ เลื่อนลงมาครับ ให้เลือกที่ทีมชาติอุรุกวัยครับรหัสแผน ส อง เจ็ด สิบ กด done ไป back กลับ ไปดูการยืนของแผนนี้ครับ กด default ไป นะครับก็จะเป็น formation สี่ สี่ สอง ถ้าใครจะเล่นแผนแบบนี้ แท็กติก Long Ball Counter แนะนำเลยครับ ทีมชาติอุรุกวัยครับ คือคำตอบของคุณครับลานแผน สอง เจ็ด สิบ แท็กติก Long Ball Counter ครับ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ สิบ แผนสไตล์ Long Ball Counter ที่ยืนสวยและเล่นเข้ามือประจำสัปดาห์นี้นะครับ ก็น่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องชาว eFootball Mobile ทุกคนทุกท่านนะครับ ถ้าใครอยากได้แผนอะไรสไตล์ไหนก็คอมเมนต์ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับนี้ก็ประมาณนี้ถ้าคลิปนี้ถูกใจหรือคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปของช่องจารย์ต้อง Pes mobile ด้วยนะครับ ฝากติดตามคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ